อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรหนุ่มอะไรอะไรมึง พี่มาแล้วจ้า อ่า โอ้โห
มันยังแยกดันไม่เป็นเลยอะนาคอสตัวเนี้ย
โอ้โหแม่งฟิกเกอร์อ้าว
เออเลยเนี่ย
เออใช่ถูกต้อง ยังไม่ออกของโรมเนาะ
มึงไม่ออกของรวมเพื่อนก็ยื่นยากดิเงินเพื่อนก็น้อยนี่
ถูกต้องเพื่อน
เออครับน้อง
มันบ่มีอะไร ไอ้ที่วายตรงไหนเอาหน่องเอ้ย กูนะ ขาลัดตัว ตัวกูเนี่ยนะ
กูกูพี่ ถอยกลับไปดิ เร็ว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 
เฮ้ยบนสองบนสอง อ้าว ตัดสินใจเข้าแล้วก็จบอย่าวิ่ง
แครี่
พุ่มมาแหละ
สุดเล่นล่าง
มีตัดเลือดมีตัดเลือดสวย
ปล่อยหน้า หน้าก่อนปล่อยหน้าตาเฉยเฉยเลยมันกลัวอะไรเฮ้ย
เยอะนะ
โอ้โห
มีไวโอด้วย
เอ้าอะไรวะ
ไม่รู้แหละ
ซ้อนซ้อนซ้อน
ไวโอว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตัวนะ อ้าวแล้วผมรัดเอ้าอะไรวะ
ไม่เป็นไร
โอ้โหแม่งลงไม่ทัน
ดูให้หน่อย
ลงพี่ผมลงผมลง
โอ้แตกไว้
เจอตีนะระวังนะ
ฟิกมันฟิก
ใครมีลง
ขาวโอ้โหเกือบแตกเกือบแตกดีเกือบแตก
โอ้ยเจ๊ โอ้ยตายห่า
ลิงมันหมดแล้วนะ นี่โดน
ไม่มีไม่มีห้าวิมีนะ
สโลว์แล้วสโลว์แล้ว
ยับมาจ้ายับมานะเฮ้ยยับมานะเฮ้ย
ตีอยู่ผมตีอยู่ผมตีอยู่
ยับมาเลยเฮ้ยยับยับเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบตายไอ้อะไรครับ
ไม่ต้องนะพี่ไงมันไปงานนะ
อุ้ยผมเติมนะทันไหมเนี่ย
พี่พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่เออมาแล้วพี่เหี้ยแม่งเราดูดกูดูดกู
จื้อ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 
โอ้โหสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งดูดกู
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่มันตีอยู่มันตีอยู่ตีอยู่
โอ้โหกูรอดได้ไงวะ
ยากเว้ยเฮ้ย
อ้าวมึงทำครัวอะไร
ดึงชิปดึง ป่านนี้โดนไปดิ
โอ้โห
มันมีล็อกนะมันมีล็อก
พ่อมึงไอ้สัตว์เอ้ยของเปล่า
ไป
ตอนนี้ขอ เอ็ม วี พี ได้เปล่าเนี่ย
เอามาไหม
เฉยๆได้เปล่า
มือไม่ได้
โอ้โห ขอฟอเรนแล้วกันนะน้อง
ไม่ได้
ทำให้ขนาดนี้
นี่ฟอร์เรน เอ็ม วี พี
คนเดียวเดียว
ว่าเราชนะง่ายเกิน
ให้มาหาพี่ไม่เจอแล้วเดี๋ยวมา
ดูคลิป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 
กดดันกดดันอยู่กดดันอยู่กดดันอยู่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เร็วรีบรีบเก็บเข้ามาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเข้า
อ้าว
ผมจะโดนฆ่าแล้วเนี่ย
ดึงมา
จะโดนฆ่าแล้วจะโดนฆ่าแล้ว
สวย ระวัง
เอ้าคิวเลนวิ่งสวนผมเฉยเลยไม่เอาผม
เออ
มันวะ
เฮ้ยอ้าวมึงใช่ไหมเมื่อกี้มึงหนีใคร โทษของมึงมันหนักยิ่งนะ โทษของมึงมันหนักยิ่งนะ โอ้โหตีป้อมไหมตีป้อมไหม เหมือนเดิมเหมือนเดิมถ้าพี่เข้าไปค้ำปั๊บน่ะจังหวะนี้ต้องตีป้อมเลยไม่ต้องเอาคน เหมือนเดิมเหมือนเดิมถูกต้อง เออลำเขาเรียกว่าลำสกัดกั้นครับน้องๆคอมโบเมื่อกี้
เกมเกมมีล้างปะ
ไม่มีไม่มี ห้าวิ
อะไรของมึง
สโลว์แล้วสโลว์แล้ว
อืม
โอ้ จริงจริง
โอ้โหเอลสู
อี ถูกไหม
ได้มาตัวเดียวอ่ะ
มีก็ฟิกออกก่อนแม่ง
เอลสูแล้วเลือดนิดเดียวเอง
ล้างไม่ล้างไม่ล้าง
เอาไปกินแล้วเนี่ย
เอยพี่พี่จบจบจบ โอ้โห
ขนาดป้อมป้อมน้ำยังตีพี่ไม่ตายยังคิดเอาเด็ก
มันเล่นอยู่ข้างหน้าป้อมผม
เขาพิมพ์ว่าอะไรเมื่อกี้
ควยเขาว่าอย่างนี้
อืม
<laughs> หมันไส้
ไอ้แชมป์ตอบได้ใจมากเลย
ก็อย่างนั้นแหละ พี่ก็ไม่รู้จะว่าไงก็มันพิมพ์อย่างนี้จริง
ผมไม่ได้ อ่านเลยเมื่อกี้